สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฝนจะมาแนะนำน้ำหอมโทน Floral Fruity ค่ะ ซึ่งเป็นกลิ่นหอมสไตล์ลูกคุณหนูที่ดูน่ารักสดใสมากๆเลยนะคะ โดยปกติค่ะน้ำหอมสไตล์ Floral Fruity ของ Prung Flower Water นะคะ เราจะนำเสนอเป็นกลิ่นดอกไม้ฉ่ำๆเย็นๆค่ะ ที่มาเคียงคู่กับความหวานสดฉ่ำนะคะ ของผลไม้ที่เจือมาอย่างบางเบาเท่านั้นค่ะ ไม่ได้ดูฟรุตตี้จัดจ้านหรือว่าหวานเลี่ยนแต่อย่างใดเลยนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะฝนนำมา 5 กลิ่นที่จะมาแนะนำค่ะ และสำหรับกลิ่นแรกนะคะที่ฝนเลือกนำมาแนะนำในวันนี้นะคะ กลิ่นนี้นะคะก็คือ Peach Blossom ค่ะ ซึ่งกลิ่นนี้นะคะความโดดเด่นของเขาค่ะ ฝนต้องนิยามเขาแบบนี้ว่ามันเป็นกลิ่นของลูกพีชสดค่ะ ใครเคยดมลูกพีชสดตามธรรมชาติไหมคะ กลิ่นเนี่ยจะให้ความละมุนละไมเป็นธรรมชาติแบบพีชสดของจริงเลยนะคะ แต่ว่ากลิ่นนี้ค่ะมันมี character ที่มันมีความดอกไม้เข้ามาแซมด้วยทำให้กลิ่นเนี่ยมันมีความสวยหวานแล้วก็ดูแพงมากๆนะคะ ที่สำคัญกลิ่น Peach Blossom กลิ่นนี้นะคะ เป็นกลิ่นที่ feel good แล้วก็ให้อารมณ์ของความสะอาดที่มันดูมี taste มากๆเลยค่ะ แนะนำค่ะ Peach Blossom ค่ะ สำหรับ Floral Fruity กลิ่นต่อมาที่ฝนเลือกนำมาแนะนำนะคะ กลิ่นนี้ให้ความน่ารักสดใส แล้วก็ดมแล้วเนี่ยมันให้ความรู้สึกสดชื่น แล้วก็ผ่อนคลายในตัวเดียวกันมากๆค่ะสำหรับกลิ่นนี้นะคะก็คือ White Cattleya Orchid and Lime Leaves นั่นเองนะคะ ซึ่งกลิ่นนี้ค่ะบอกเลยว่ามันเป็นกลิ่นหอมของดอกไม้ค่ะ เป็นดอกกล้วยไม้แคทลียาสีขาวนะคะ ที่มันแซมด้วยกลิ่นของใบมะนาวค่ะ มีความซิตรัสนิดๆนะคะ อมเปรี้ยวหน่อยๆ ที่ให้ความสดชื่นกำลังดีเลยค่ะ แล้วก็มีการแซมกลิ่นนะคะ ด้วยโน้ตของชาค่ะ ใครที่ชอบชาเนี่ยจะรักกลิ่นนี้นะคะ เพราะว่ากลิ่นชาที่อยู่ในน้ำหอมกลิ่นนี้นะคะ มันเป็นกลิ่นชาที่มันมาในโทนสว่างค่ะ ไม่ใช่เป็นชาขมๆนะคะ แต่จะเป็นชาที่มันให้ความอโรมาติกค่ะ โปร่งๆเบาๆ ดมแล้วเนี่ยมันมีความสบายจมูกมากๆนะคะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่สามารถใช้เป็น everyday use ได้อย่างดีเลยค่ะ ยิ่งอากาศร้อนๆนะคะ ได้กลิ่นแบบนี้เนี่ยจะ feel good มากๆค่ะ White Cattleya Orchid and Lime Leaf ค่ะ และสำหรับกลิ่นต่อมานะคะ กลิ่นนี้โดยส่วนตัวฝนหยิบมาใช้บ่อยมาก แล้วเป็นกลิ่นที่ฝนชอบมากๆค่ะ กลิ่นนี้นะคะก็คือ Peony in Bloom นั่นเองนะคะ มาลองดมพร้อมกันนะ หอมมากเลยค่ะ มันเป็นกลิ่น floral fruity ที่มันดูมี taste แล้วก็ดูมีคลาสมากๆนะคะ กลิ่นนี้ค่ะ feel good มาก มันให้ความรู้สึกของดอก peony ค่ะ สดสดฉ่ำๆนะคะ แล้วก็มีความผลไม้เนี่ยแซมมาเบาๆนะคะ กลิ่นนี้เนี่ยนอกจากจะให้สไตล์ของความ floral fruity ที่ดูเป็นลูกคุณหนูแล้วนะคะ ยังดูเป็นความสวยสง่าแล้วก็ดูแพงมากๆค่ะ กลิ่นนี้แนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้น้ำหอมที่ให้สไตล์ลูกคุณสวยแพงและดูสว่างสดใส ใช้เป็น everyday use หรือว่าเป็น signature scent ได้อย่างดีนะคะ Peony in Bloom ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ สำหรับกลิ่นต่อมานะคะเป็น Rose Baccarat ค่ะ ตัวนี้นะเป็นกุหลาบนุ่มๆ musky นิดๆค่ะ เป็นกลิ่นกุหลาบนวลๆที่ความเป็นกุหลาบเนี่ยมันไม่ได้เด่นชัดออกมาเลยนะคะ แต่ว่ามันมีความสวยแพง แล้วก็ความละมุนละไม ความนุ่มจมูกอยู่ในเนื้อกลิ่นนะคะ ตัวนี้นะคะ Rose Baccarat เนี่ยมันให้ความรู้สึกฝนรู้สึกถึงความเป็นสีชมพูที่สว่างไสวค่ะ ดูเป็นสไตล์ลูกคุณหนูนะคะ ที่มาในโทนชมพูค่ะ แล้วกลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่มันมี character ของความซับซ้อนนะคะ ฝนรู้สึกว่าใครที่ใช้น้ำหอม Rose Baccarat ตัวนี้นะคะ คุณจะดูทั้งมีความสวยแล้วก็ดูทั้งน่าทะนุถนอมเลยค่ะ เป็นกลิ่นสไตล์ลูกคุณที่สามารถใช้ได้ทุกวันเช่นกันค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะที่ฝนนำมาแนะนำก็คือ Wild Rose and Berries ค่ะ ตัวนี้นะคะฝนชอบมากเลย เป็นกุหลาบที่ให้ความเป็นธรรมชาติมากๆค่ะ เหมือนกับเราเข้าไปยังสวนดอกกุหลาบนะคะ แล้วเราตัดดอกกุหลาบที่ฉ่ำไปด้วยละอองน้ำค้างค่ะ มาใหม่ๆ แล้วก็มาปักในแจกันนะคะ มันให้ฟีลความเป็นธรรมชาติแล้วก็ความงดงามแบบนั้นเลยค่ะ ความเป็น fruity ของเขานะคะ ในกลิ่นนี้เนี่ยเขาถูกแซมด้วยเบอร์รี่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Wild Rose and Berries นะคะ ก็จะเป็นกุหลาบธรรมชาติจริงๆ ที่มันมีความอมหวานอมเปรี้ยวจากเบอร์รี่นะคะ ตัวนี้เป็นกลิ่นที่น่าทนุถนอมมากค่ะ แล้วก็เป็นตัวที่ฝนหยิบมาแนะนำหยิบมาใช้บ่อยมากๆนะคะ ไม่ควรพลาดเลยค่ะ Wild Rose and Berries ค่ะ